ข้อเขียนของท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เกี่ยวกับพระมหากัสสปะ พระอรหันตสาวก มาเยี่ยมแสดงธรรมโปรดหลวงปู่ชอบในสมาธิ ซึ่งในตอนสุดท้ายหลวงตามหาบัวได้กล่าวว่า ขณะจะเคลื่อนย้ายองค์จากที่และเหาะลอยขึ้นบนฟ้า พระมหากัสสปะได้มองดูหลวงปู่ชอบด้วยความอ่อนโยน ด้วยความเมตตาอยู่ครู่หนึ่ง จึงค่อยๆเหาะลอยขึ้นไปอย่างเชื่องช้า อันเป็นเชิงเรียกความสนใจ ใฝ่ฝันยึดมั่นเป็นอตีตารมณ์ไปนานๆ หลวงปู่ชอบนั่งเพ่งเล็งท่านด้วยความเลื่อมใส อาลัยเสียดายทางจิตภาวนาราวกับไม่กระพริบตาใจเลยในขณะนั้น จากนั้นภาพท่านก็หายไปท่ามกลางอากาศ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ นอกจากภาพแห่งความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ภายใน ไม่มีวันลบเลือน ตลอดอวสานแห่งชีวิตของท่านเท่านั้น อันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจซึ่งไม่ค่อยปรากฏแก่ท่านบ่อยนัก พอภาพของพระอรหันต์มหากัสสปะท่านจากไปแล้ว ซึ่งนับแต่ท่านมาแสดงธรรมให้ฟังและสนทนากันอยู่ ก็เป็นเวลาประมาณ3 ชั่วโมงเศษ จิตจึงถอนออกมา ลำดับต่อไปท่านได้นำพระธรรมวินัยที่ได้รับเมตตาจากพระอรหันต์ท่านมาขบคิดอีกต่อหนึ่ง ทำให้เกิดความซาบซ่านไปทั่วสรรพางร่างกายและจิตใจ จนลืมหลับลืมนอนในคืนวันนั้น เพราะธรรมะที่ได้รับจากนิมิตที่ท่านมาแสดงให้ฟัง รู้สึกดื่มด่ำล้ำค่า ยากที่จะพรรณนาให้ถูกต้องตามความจริงได้ แม้เวลาอื่นๆที่ไม่ได้เข้าสมาธิภาวนา ก็ทำให้จิตประวัติถึงท่านไม่เว้นว่างแต่ละเวลา รู้สึกเป็นกำลังใจไปนาน การประกอบความเพียรก็เข้มแข็ง ความมุ่งมั่นในธรรมที่จะพึงได้พึงถึงดังท่านเมตตา แสดงให้ฟัง ก็รู้สึกจดจ่อต่อเนื่องผิดธรรมดาอยู่มาก ราวกับจะได้ถึงแดนธรรมพ้นทุกข์ อยู่ทุกขณะที่หวนระลึกถึงคำสั่งเสียของท่าน และหลังจากนั้นหลวงปู่ชอบฐานสโม ก็ได้เล่าเรื่องการจำพรรษาสุดท้ายที่บ้านหนองยวน และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ต้องกลับเมืองไทยว่า หลวงปู่อยู่ทางเมืองพม่า ถ้าช่วงฤดูฝน ฝนจะตกชุกและบ่อยมาก จนทำให้ที่พักชื้นอยู่เสมอ ต้องก่อไฟไล่ความชื้นทุกวัน ถ้าไม่ทำอย่างนั้นร่างกายจะเกิดอาการป่วยไข้ได้ง่ายๆ หลวงปู่บอกว่าไข้ป่ามาเลเรียในสมัยก่อนนั้นก็ชุกชุมและรุนแรงมาก คนที่นั่นจะเป็นไข้ป่ามาเลเรียกันอยู่บ่อยๆ ที่ถ้ำหนองยวนนี้ หลวงปู่ไม่ได้เป็นไข้ป่ามาเลเรียกับเขา แต่ท่านเคยเป็นอย่างหนักตอนอยู่บนดอยเจียงตอง ครั้งนั้นเป็นมาลาเรียขึ้นสมองเกือบตายอยู่ที่พม่า แต่ท่านก็ยังรอดมาได้ด้วยยาที่เรียกว่าธรรมโอสถนั่นเอง หลวงปู่ได้เล่าถึงนิมิตตอนจำพรรษาที่ถ้ำหนองยวนว่า ในปีนี้เรานิมิตเห็นโยมแม่ของเรามานิมนต์ให้เรากลับบ้าน นิมิตที่เห็นนั้นโยมแม่มาบอกว่าขอนิมนต์ท่านกลับบ้านเราเถอะลูกโยมแม่ป่วยหนักหลายเห็นทีจะบ่รอดดอก ขอนิมนต์ลูกกลับบ้านเราเถอะให้กลับคืนมาบ้านเราเร็วๆ เมื่อเราพิจารณาดูถึงได้รู้ว่าโยมแม่ของเราป่วยหนักจริงๆ การนิมิตเห็นโยมแม่นี้จะนิมิตเห็นอยู่หลายครั้งมาก บางครั้งนอนหลับอยู่ก็จะฝันเห็นโยมแม่มานิมนต์ให้กลับบ้านจะเป็นอยู่แบบนี้เกือบทั้งพรรษา พอใกล้จะออกพรรษาโยมแม่ของเราก็มาหาอีกครั้งในนิมิต แม่เราได้ตายไปแล้วเขามาลาเรา มาแจ้งเรื่องราวให้ทราบเราก็อนุโมทนาด้วยที่โยมแม่ได้ตายคาผ้าขาว เราก็เลยไม่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโยมแม่จึงไม่ได้รีบเร่งที่จะกลับบ้านจะไปถึงช้าถึงเร็วแค่ไหน โยมแม่ของเราก็ตายไปแล้วเราก็ทำความเพียรของเราต่อไป หากท่านผู้ฟังได้ติดตามฟังเรื่องราวของหลวงปู่ชอบในตอนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าก็เคยได้เล่าว่าหลวงปู่ชอบได้โปรดเอาโยมแม่ของท่านบวชมาเป็นแม่ชีที่วัดป่าหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่หลวงปู่บวชได้3 พรรษา และหลวงปู่ก็ได้อยู่จำพรรษาโปรดโยมแม่อยู่2 ปีต่อจากนั้นท่านก็ได้วิเวกไปจำพรรษาที่อื่นรวมถึงปีที่โยมแม่ท่านเสียเป็นระยะเวลา14 ปีที่หลวงปู่จากโยมแม่ท่านมาไม่เคยกลับบ้านและไม่เคยส่งข่าวติดต่อกับญาติพี่น้องคนไหนเลย และจากการที่โยมแม่ได้ครองผ้าขาวนั้นก็ยิ่งทำให้หลวงปู่มีความสบายใจยิ่งขึ้น ในช่วงที่ออกพรรษาในเขตเมืองพม่านั้นหลวงปู่เหรียญได้พบกับหลวงปู่ชอบและได้เรียนถามถึงการไปอยู่พม่าคราวนั้นว่าเป็นอย่างไร ท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่าได้พบกับทหารจีนที่ยกเข้ามาพม่าเพื่อต้านกับทหารญี่ปุ่นเพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นล่วงล้ำเข้าไปในแดนจีน ในปีพุทธศักราช 2482 ญี่ปุ่นได้ยกทัพเข้ามาเมืองไทยและส่งทหารเข้าไปในประเทศพม่าพวกจีนเขาถือว่าคนไทยเข้ากับญี่ปุ่นดังนั้นเมื่อทหารจีนพบกับคนไทยที่อยู่ในพม่าเขาก็จะต้องจับเป็นเฉลย หลวงปู่ชอบยังเล่าต่อไปว่าพวกไทยใหญ่ที่นับถือท่านเขาพาท่านไปซ่อนอยู่ตามถ้ำแล้วเขาไปถวายอาหารให้ท่านฉันไม่ให้ท่านไปบิณฑบาตเพราะเกรงว่าทหารจะจับท่านไป หลวงปู่ชอบยังเล่าต่อไปว่า เมื่อไปพักอยู่ที่ใด ถ้าที่นั่นมีกองทหารจีนผ่านไปแล้ว เวลานั่งสมาธิภาวนา ก็จะมีนิมิตปรากฏให้เห็น เมื่อปรากฏเช่นนั้นแล้วท่านก็ย้ายที่ทันที ปรากฏว่ามีกองทหารจีนผ่านมาทางนั้นจริงๆ เป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้ง ต่อมาวันหนึ่งในยามเช้า ญาติโยมไทยใหญ่เขาพากันไปถวายอาหาร เขามีอาวุธติดตัวไปด้วย เวลานั้นท่านนั่งฉันอาหารอยู่หน้าถ้ำ พวกญาติโยมก็ยืนอารักขาอยู่โดยรอบ ปรากฏว่าเห็นทหารจีนหมู่หนึ่ง เดินมาหาท่าน ห่างกันประมาณ3 วา เขาก็หยุดยืนจ้องดูท่านอยู่เฉยๆ ไม่ได้แสดงกิริยาอาการที่จะทำร้ายแต่อย่างใด ในขณะนั้นท่านก็นึกในใจว่า ชีวิตของเราเห็นจะมาจบลงในที่นี่แหละ ท่านก็รวบรวมจิตอย่างมั่นคงแล้วก็ฉันข้าวไปเรื่อยๆ ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทหารเหล่านั้นจ้องดูท่านอยู่ชั่วขณะ แล้วก็เดินผ่านไปเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรแก่ท่าน ท่านก็นึกขึ้นในใจว่า เราพ้นภัยแล้วในบัดนี้ ที่ไหนได้สักครู่หนึ่ง ทหารจีนอีกพวกหนึ่งก็เดินเข้ามาทางเดียวกันกับพวกก่อนนั่นแหละ แล้วก็มายืนจ้องดูท่านอีก ไม่พูดอะไร เพราะพูดขึ้นก็ไม่มีใครฟังออก ไม่มีใครเข้าใจ ท่านก็เกิดอาการวิตกเหมือนเดิม เขาก็จ้องดูอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินผ่านไป แต่ครั้งนี้ไม่มีทหารหมู่อื่นมาอีก ภายหลังท่านคิดขึ้นว่าถ้าขืนอยู่พม่านี้ต่อไป อาจจะถูกจับเป็นเฉลยแน่นอน เพราะเหตุนั้นท่านจึงเดินทางกลับมาประเทศไทย พร้อมกับคนลาวคนหนึ่ง ซึ่งเขาไปทำงานป่าไม้อยู่กับชาวอังกฤษ เมื่ออังกฤษยกพม่าให้เป็นเอกราชแล้ว เขาก็ยังอยู่ในพม่า ดังนั้นท่านอาจารย์ชอบจึงได้เพื่อนเดินทางกลับเมืองไทย ท่านได้จำพรรษาที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำรินจังหวัดเชียงใหม่ ในพรรษานั้นท่านเป็นไข้ตลอดพรรษา ทั้งนี้เพราะได้รับความบอบช้ำจากการเดินทางจากพม่ามาประเทศไทยในปีนั้น หลวงปู่ได้เล่าถึงการเดินทางจากถ้ำหนองยวนเพื่อกลับเมืองไทยว่า หลังจากออกพรรษาในปีพุทธศักราช 2487 แล้ว หลวงปู่ท่านเตรียมจะกลับเมืองไทย เพราะภัยแห่งสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเหตุสำคัญ หลวงปู่ได้บอกเด็กชายทั้งสองคนให้รู้ว่าท่านจะกลับเมืองไทย เด็กชายสองคนนี้ที่ข้าพเจ้าเคยได้เล่าว่าคอยปรนนิบัติรับใช้ท่านอยู่ คนหนึ่งอายุ 15 ปี กับอีกคนหนึ่งอายุ 9 ปี พอเด็กชายทั้งสองได้ยินว่าหลวงปู่จะกลับเมืองไทยแล้ว พวกเขาก็พากันเหงาหงอยลงไปอย่างถนัดตา ในช่วงท้ายก่อนที่ท่านจะกลับ เด็กทั้งสองจะคอยรับใช้ คอยอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ตลอดเวลา แม้ช่วงที่ท่านเดินจงกรม พวกเขาก็จะคอยเฝ้าดูแบบไม่ให้คลาดสายตา เขาเฝ้าอยู่เงียบๆ ด้วยไม่อยากให้ท่านจากไป พอถึงวันที่หลวงปู่จะออกเดินทาง พวกเขาพากันจัดบริขาร และจัดแต่งของก็ร้องไห้กันไปด้วย เป็นที่น่าเวทนายิ่ง หลวงปู่เล่าว่า เราก็ซอมเบิง พวกมันทั้งสองอยู่ ว่ามันสิพากันเป็นจังใด บักน้อยมันก็ร้องไห้อยู่บ่เซา บักใหญ่มันบ่ร้องไห้ออกเสียง แต่มีน้ำตาย้อยพรึบๆออกมาเท่านั้น พอมันจัดของเสร็จแล้ว เราก็บอกพวกมันให้พากันกลับไปบ้านเสีย พ่อแม่จะคอย พวกมันก็บ่ยอมกลับบ้าน บอกว่าอยากไปส่งเรา เราก็อนุญาตให้ถือของออกมาส่ง พอมาถึงนอกหมู่บ้าน เราก็บอกเขาให้เอาของมา เราจะถือเอง และให้เขาพากันกลับบ้านไปซะ พวกเขาก็บ่ยอมกลับไปอีก บอกว่าอยากไปส่งเราอีก เราเข้าใจ ก็เลยอนุญาตให้เขาถือของตามมาส่ง พอเดินออกมาประมาณ 400 เส้น คือราวๆ 16 กิโลเมตร เราก็บอกให้พวกเขาหยุดกันแค่นี้ เราหยุดนั่งสูบบุหรี่อยู่บนก้อนหินก้อนหนึ่ง บักคนใหญ่ มันก็ยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ บักคนน้อย มันก็ร้องไห้ เราเห็นแล้วก็นึกเวทนาเขาหลาย บักคนน้อยมันถามเราว่า อาจารย์จะกลับมาคืน จะกลับมาอยู่อีกบ่ เราบอกมันว่าถ้ามีโอกาสเราจะกลับคืนมา แต่ตอนนี้ยังบ่รับปาก มันได้ยินเราว่าแบบนี้มันยิ่งพากันร้องไห้ออกมา จนเราต้องปลอบมัน เราทำเสียงดุใส่พวกมันเพื่อตัดบท เพราะอยากให้พวกมันกลับบ้านไปได้แล้ว เราบอกพวกมันให้เอาเงินที่อยู่ในถุงบาทไป เรามีเงินอยู่ในนั้น 14 รูปี เราบอกมันให้พากันเอาเงินไว้ใช้คนละ 5 รูปี อีก 4 รูปี ให้เอาใส่คืนไว้ให้เราคือเก่า มันพากันได้เงินแล้วก็ยังบ่ยอมกลับอีก จนเราได้พูดว่า ถ้าพวกมึงบ่พากันกลับบ้าน เราบอกบ่ได้เด้อว่าเราจะกลับมาคืนอีกไหม ทีนี้จึงได้พากันยอมกลับบ้าน พอพวกมันเดินกลับไป เราก็นั่งเบิ่งพวกมันทางหลัง มันยังพากันหยุดหันมาเบิ่งทางเราอีก เราก็เลยลุกขึ้นเดินหนีจากไป เดินมาได้จักหน่อย เราหันกลับไปเบิ่งพวกมัน ก็ยังเห็นพวกมันหยุดเบิ่งเราอยู่คือเก่า เราก็อดคิดสงสารพวกเขาบ่ได้ เว้ามาถึงตอนนี้ก็ยังคิดฮอดพวกเขาอยู่เหมือนเดิม หลวงปู่ท่านเล่าเรื่องนี้ด้วยสีหน้าเศร้าๆ ท่านยังรู้สึกรักและคิดถึงพวกเขาทั้งสองอยู่ แม้เวลาจะผ่านมาร่วม50 ปีแล้วก็ตาม ท่านบอกว่ายังจำเหตุการณ์และความรู้สึกได้ดี อย่างไม่มีวันลืมเลย จากการเดินทางจากพม่ากลับเมืองไทยของหลวงปู่ชอบฐานสโม น่าจะเป็นตอนที่ท่านแยกทางกับเด็กชายทั้งสองคนแล้ว ซึ่งตรงนี้หลวงปู่ชอบได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่เราเดินทางออกจากเมืองพม่าเพื่อที่จะกลับเมืองไทยนั้น เราออกมาพร้อมกับคนเมืองลาวคนหนึ่งชื่อว่าบักบั้ง บักบั้งมันไปทำงานตัดไม้อยู่เมืองพม่า พอดีเกิดสงครามโลกมันเลยหนีภัยสงครามกลับมาคืนบ้านของมัน เรากับบักบั้งมาแยกทางกันตอนข้ามแม่น้ำคง มันก็ไปทางบ้านมัน เราก็มาทางบ้านเรา หลังจากแยกทางกันกับบักบั้งแล้ว เราก็เดินทางมาเรื่อยๆ เราเกิดเดินหลงทางหลงทิศ หาทางไม่ได้ เดินหลงทางอยู่3 วัน ก็หาทางกลับออกไม่ได้ ไม่เห็นบ้านเห็นเมืองของคนเลย ข้าวก็ไม่ได้ฉันมา3 วันแล้ว ได้แต่ฉันน้ำพอประทังหิวเท่านั้น เมื่อมันหลงทางก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เราก็บ่นในใจของเราว่า เทวดาฟ้าดินผู้รักษาพระศาสนาเอ๋ย บ่คิดเห็นใจลูกศิษย์พระบ้างบ่นอ อาตมาหลงทาง หาทางออก หาทางจะกลับเมืองไทยไม่ได้ ข้าวก็บ่ได้ฉัน อดอยากมาหลายมื้อแล้ว หรือว่าอาตมาจะหลงทางและอดตายอยู่ในป่านี้หรือ ถ้ามีกรรมสิให้ตายแบบนี้แล้วก็ให้มันตายอยู่ในป่านี้เสีย แต่ถ้าอาตมาบ่มีกรรมที่จะมาตายอดตายอยากอยู่ในป่านี้ ก็ให้เห็นทางออกหรือพบผู้คนที่พอจะถามทางกับเขาได้บ้าง หลวงปู่ได้อธิษฐานในใจของท่านเมื่อตอนกลางคืน พอรุ่งสางของวันที่4ที่เดินหลงอยู่ในป่านั้น ท่านก็พยายามเดินทางต่อเพื่อหาทางกลับเมืองไทยให้ได้ พอถึงเวลาประมาณ9 โมงเช้าในขณะที่ท่านกำลังเดินอยู่ ก็เหลือบเห็นโยมผู้ชายคนหนึ่ง อายุราวไม่เกิน30 ปี ผู้ชายคนนั้นมายืนดักหน้าหลวงปู่ อยู่ในระยะห่างราว30 กว่าวา เขายืนสงบนิ่งรออยู่ เมื่อเขารู้ว่าหลวงปู่มองเห็นเขา เขาก็ยิ้มให้ท่านนิดหนึ่งเป็นการแสดงออกซึ่งความเป็นมิตร หลวงปู่ท่านมองดูชายผู้นี้แปลกใจ รักคนสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ในป่าแบบนี้ยังจะมีผู้แต่งตัวด้วยผ้าอาภรณ์อันสวยงามเรียบร้อยเพียงนี้หรือ ผิวพรรณวรรณะก็ดูหมดจดงดงาม ดูสง่าราศี กิริยาดูสุภาพเรียบร้อย เป็นสุภาพบุรุษ แถมในมือของเขายังถือขันข้าวเอาไว้ด้วย หลวงปู่เดินเข้าไปหาชายผู้นี้เพื่อที่จะสอบถามทางออกไปยังเมืองไทย ท่านเอ่ยปากถามเป็นการทักทายว่า โยมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ เขาก็ตอบอย่างนอบน้อมว่า มาคอยใส่บาตรพระ เมื่อทราบเจตนาของชายผู้นี้แล้ว หลวงปู่ก็จัดแก้บริขารเพื่อจะรับบิณฑบาต เมื่อท่านพร้อม เขาก็ประจงใส่ข้าว ใส่กับ ลงในบาตรด้วยอาการที่เรียบร้อยยิ่ง หลวงปู่เห็นอาหารที่เขานำมาใส่บาตรนั้น เป็นปลาขาวปิ้งตัวหนึ่ง และข้าวสวยอุ่นๆอยู่เลย เขาตักข้าวลงบาตรท่านหนึ่งทัพพี เอาปลาขาวปิ้งขนาดเท่า2 นิ้วมือใส่ลงในบาตร เสร็จแล้วก็นั่งประนมมือรอรับพรจากท่าน หลังจากให้พรเขาเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ได้ถามว่า โยมรู้ทางไปเมืองเชียงใหม่อยู่บ่ เขาตอบท่านว่ารู้จักอยู่ ให้ท่านเดินไปทางทิศนี้ เขาชี้มือประกอบ ประมาณบ่าย 3 โมง ท่านก็จะเห็นหมู่บ้าน พอถึงหมู่บ้านแล้วก็ให้ท่านเข้าไปถามทางจากชาวบ้านอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านเดินเข้าไปตามทางที่ผมบอก รับรองว่าท่านจะไม่หลงทางอีก เขาอธิบายถึงเส้นทางซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หลวงปู่แน่ใจ ก่อนที่เขาจะอำลา หลวงปู่ได้กล่าวขอบใจที่เขามาใส่บาตรและช่วยบอกทางให้ ก่อนที่จะแยกทางจากกัน หลวงปู่ได้ถามเขาว่า บ้านโยมอยู่ที่ไหนกันแน่ อาตมาเดินมา3 วันแล้ว ยังไม่เห็นบ้านคนเลย จู่ๆก็เห็นโยมมาคอยดักใส่บาตรอย่างนี้ อาตมาจึงสงสัย เขายิ้มให้ท่านด้วยท่าทางเขินอายนิดๆ และแสดงกิริยาอึกอักในการที่จะตอบคำถามของท่าน โดยตอบพอเป็นพิธีว่า บ้านกระผมอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แหละ พูดไปพร้อมกับชี้มือไปด้านหลังของเขา หลวงปู่มองตามไปทางที่เขาชี้มือ ก็เห็นมีแต่ป่า เห็นแต่ต้นไม้ ไม่เห็นว่าจะมีบ้านสักหลังตามที่เขาบอก นอกจากนี้ท่านก็สงสัยอะไรอะไรหลายๆอย่างในตัวชายผู้นี้ แต่ก็เก็บเอาไว้ในใจ ไม่ถามต่อ ด้วยเห็นว่าจะไม่เหมาะ พูดกันแค่นั้นเขาก็อำลาหลวงปู่ไป ท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ยังได้เล่าเรื่องบุรุษลึกลับที่มาถวายอาหารบิณฑบาตแก่หลวงปู่ชอบว่า บุรุษนั้นต้องเป็นทวยเทพ ชาวไตรภพแน่นอน ไม่ใช่คนธรรมดาสามัญที่ตั้งบ้านเรือนอยู่แถวนั้นเลย คิดดู เวลาจากสุภาพบุรุษคนนั้นมาแล้ว ก็ไม่ปรากฏว่าได้พบบ้านเรือนที่ไหนอีกเลย ทางสายนี้ก็น่าแปลกใจ ซึ่งน่าจะมีหมู่บ้านอยู่บ้างในระหว่างทางอย่างน้อยสักแห่งหนึ่งแต่กลับไม่มีเลยยิ่งทำให้หลวงปู่ชอบท่านสงสัยมาก แม้กระทั่งหนทางเดินเพื่อหลบภัยจากทหารอังกฤษ ก็หลบเอาเสียจริงๆหลบจนผู้คนก็ไม่เจอจังหันก็ไม่เห็นหลบจนแทบเจอภัยเจอความอดตายต่างหาก หลวงปู่ท่านเล่าว่าการที่ผ่านความตายและความรอดตายมาได้ในครั้งนี้ทำให้ท่านอดคิดไปในแง่ของเทวดาปาฏิหาริย์ไม่ได้ เพราะทางที่มาล้วนเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน ทั้งช้างทั้งเสือหมีงูชุกชุมมากในแถบนี้แต่ก็น่าแปลกตลอดเส้นทางที่ผ่านมากลับไม่เจอพวกสัตว์ร้ายเหล่านี้เลยนอกจากเจอจำพวกเนื้อที่ไม่เป็นภัยต่อชีวิตเท่านั้น ถ้าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วท่านว่าการเดินทางอย่างนี้อย่างน้อยในคืนหนึ่งน่าจะต้องเจอสัตว์ร้ายเหล่านี้สัก 4-5 พวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเสือกับช้างจะต้องเจออย่างแน่นอน ยิ่งตอนกลางคืนด้วยแล้วไม่น่าจะรอดพ้นเอาชีวิตมาได้ แต่ท่านก็สามารถผ่านมาได้ราวกับปาฏิหาริย์เช่นนี้ จะไม่น่าอัศจรรย์ใจอย่างไร ต้องเป็นเรื่องของธรรมะบันดาลหรือเทวฤทธิ์บันดาลอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างอย่างแน่นอน หลวงปู่ย้อนกลับไปหวนคิดถึงตอนก่อนจะออกเดินทางชาวบ้านต่างก็วิตกห่วงใยด้วยกันทั้งบ้านว่า กลัวท่านจะไปไม่รอดกลัวท่านจะเจอกับอันตรายที่เกิดจากสัตว์ร้ายมีช้างมีเสือเป็นต้น พวกชาวบ้านรู้ถึงอันตรายเหล่านี้แต่พวกเขาก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงอื่นที่จะช่วยหลวงปู่ได้เพราะถ้าขืนให้ท่านหลบซ่อนตัวอยู่ในพม่าต่อไป ก็จะต้องเจอกับอันตรายจากทหารอังกฤษอย่างแน่นอน มีทางเดียวเท่านั้นที่จะต้องเสี่ยงโดยส่งท่านให้รอดพ้นอันตรายจากมนุษย์กระหายเลือดพวกนั้นเพื่ออนาคตของหลวงปู่ที่อาจจะยังสืบต่อไปอีกได้นานถ้าหากท่านรอดตายในเหตุการณ์คับขันได้ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการรอดตายจากการเสี่ยงบุญเสี่ยงกรรมในครั้งนั้น เมื่อบุรุษนิรนามผู้นั้นกล่าวคำอำลาท่านก็สำรวมจิตแผ่เมตตาแล้วก็ทอดสายตาต่ำไม่ได้มองเขาอีกเลยเมื่อเขาเดินห่างออกไปเล็กน้อยประมาณ29หลวงปู่เงยหน้าขึ้นมามองตามหลังเขาไป เห็นเขาเดินหายไปหลังต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไม่เห็นเขาอีกเลย หลวงปู่เดินตามไปดูราว 4-5 ก้าวมองค้นดูรอบๆก็ไม่เห็นชายผู้นั้น องค์ท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าเขาเป็นใคร จึงไม่ได้สงสัยและไม่สนใจค้นหา หลวงปู่เลือกหาสถานที่เหมาะแล้วจัดแจงฉันอาหารที่สุภาพบุรุษท่านนั้นใส่บาตรให้ หลวงปู่บอกว่าอาหารในวันนั้นมีรสชาติหอมหวานกลมกล่อมอย่างน่าประหลาดใจ บรรยายไม่ถูก ท่านไม่เคยฉันอาหารที่ไหน มีรสชาติดีเลิศปานนี้ หรืออาจเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้ฉันอะไรเลยติดต่อกันถึง3 วันเต็มๆ รวมทั้งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางหลงป่าด้วย หลวงปู่ท่านลงมือฉันอาหารไปเรื่อยๆด้วยความสำรวมตามแบบฉบับของท่าน ที่ผิดสังเกตก็ตรงที่ข้าวเพียง1 ทัพพีที่เขาใส่บาตรถวายนั้น ท่านฉันไปเรื่อยๆดูจะไม่มีวันหมด แม้แต่หมดเกลี้ยงเมื่อท่านรู้สึกอิ่มเรียบร้อยพอดี เมื่อฉันแล้วรู้สึกมีกำลังวังชาขึ้นมามาก อาการเจ็บป่วยเมื่อยล้าทางกายปรากฏว่าหายไปอย่างปลิดทิ้งเลยทีเดียว ฉันเสร็จแล้วหลวงปู่ก็จัดบริขารออกเดินทางไปตามทิศทางที่ชายผู้นั้นบอก ท่านเดินไปเรื่อยๆจนถึงเวลาบ่าย 2 โมงกว่า ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าและเสียงไก่ขันมาแต่ไกล ท่านหยุดเงี่ยหูฟังเสียงหมาเสียงไก่เพื่อกำหนดทิศทางของเสียงให้แน่ชัด แล้วก็เดินตรงไปตามทิศทางของเสียงจนพบหมู่บ้านแห่งหนึ่งตามที่บุรุษนิรนามบอกไว้จริง หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายในเขตพม่าก่อนที่จะเข้ามายังเมืองไทยชื่อว่าเมืองหางอยู่ติดอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่มาถึงเมืองหางตอนบ่าย 3 เศษโดยท่านถามเวลากับทหารที่มาตั้งค่ายอยู่ชายแดนซึ่งเป็นทหารฝ่ายไทย ทหารได้ขอตรวจหนังสือสุทธิซึ่งเป็นสมุดประจำของพระ ของท่านเมื่อทราบว่าเป็นพระภิกษุฝ่ายไทยเขาจึงอนุญาตให้ท่านเข้ามาสู่ประเทศไทยได้พร้อมกับกำชับท่านไม่ให้เข้าไปในเขตพม่าอีก เพราะเป็นช่วงเวลาในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายแก่หลวงปู่ชอบได้ณตรงนี้หลวงปู่ชอบก็ได้เดินทางมาสู่เมืองหางที่อยู่ติดกับอำเภอฝางอย่างปลอดภัย